คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตละคร 2 เรื่อง 2 รสด้วยกันนะครับมีทั้งละครเย็นและครับผมแล้วก็ละครหลังข่าวกันเลยนะฮะมีเรื่องอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับวันนี้จะพูดถึง2เรื่อง1ก็คือเรื่องทะเลเดือดนะครับเป็นละครของค่ายโคลิเซียมนะครับเป็นละครบู๊เนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับหนี้เกียรติยศนะครับเป็นละครเย็นนะครับผมของค่าย Star Fame นะครับหรือค่ายของพี่ยุ้ยกับพี่ธันธนากรนั่นเองเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องทะเลเดือดกันก่อนละกันนะครับทะเลเดือดนะครับเป็นละครของค่ายโคลิเซียมนะครับเป็นละครสไตล์บู๊เหมือนเดิมนะพระนางก็คือหลุยเฮดประกบคู่กับทัพทิมอัญญลินนะครับร่วมด้วยกับโอ๊ตรัตทีนะครับโอ๊ตรัตทีเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยละครเริ่มเยอะแล้วนะครับและก็เป็นพระเอกในเรื่องหนี้เกียรติยศด้วยนะครับผมเรื่องต่อไปที่พูดนี่แหละซึ่งละครหลังๆเนี่ยเขาเริ่มมีละครเยอะไม่รู้ว่าทางช่องดันหรือเปล่านะครับและนักแสดงอีกมากมายครับคลั่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอิงฟ้านะครับผมหรือพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ว้าวมากๆนะครับเรื่องนี้เนี่ยพี่พีคทองเจือนะครับผมกลับมาเล่นละครให้กับทางช่อง7สีอีกครั้งหนึ่งนะครับว้าวเรื่องทะเลเดือดเนี่ยเราจะได้เห็นฝีมือการบู๊ของพี่พีคทองเจืออีกแล้วครับผมทุกคนครับโหเป็นอะไรที่แบบว่าผมว้าวกับเรื่องนี้มากๆเลยนะเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องย่อกันดีกว่านะครับผมว่าเรื่องย่อของเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับเมื่ออดีตหน่วยซิลที่เพิ่งพ้นโทษเพราะถูกใส่ร้ายต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการปราบปรามอิทธิพลเถื่อนและการตามหาสมบัติโบราณที่หายไปเขาจึงต้องใช้ความสามารถที่มีร่วมกับน้องชายมากฝีมือและเจ้าหน้าที่ที่แฝงตัวมาทำภารกิจนี้โดยมีชีวิตหญิงคนรักและมนุษยชาติเป็นเดิมพันนะครับเรื่องราวเนี่ยพูดถึงอดีตหน่วยซิลนะครับที่เพิ่งพ้นโทษออกมาเพราะถูกใส่ร้ายนะครับนั่นก็คือหลุยเฮดนั่นเองนะครับเขาเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับการปราบปรามอิทธิพลเถื่อนและการตามหาสมบัติโบราณที่หายไปนั่นเองโดยครั้งนี้เนี่ยเขาเนี่ยร่วมด้วยกับน้องชายสุดที่รักนะครับผมเป็นน้องชายมากฝีมือของเขาซึ่งน่าจะเป็นโอ๊ตรัตทีนะครับที่มารับบทนะครับและมีเจ้าหน้าที่เนี่ยที่แฝงตัวมาทำภารกิจนี้อีกมากมายเลยโดยมีชีวิตหญิงคนรักนั่นก็คือทัพทิมอัญลินนะครับและมนุษยชาติเป็นเดิมพันนะครับเรื่องราวก็น่าจะเกี่ยวกับการตามหาสมบัตินะเป็นหลักๆแล้วก็อาจจะเป็นการแย่งชิงกับกลุ่มหลายพรรคหลายพวกเหมือนเดิมเพราะว่าค่ายโคลิเซียมเนี่ยชอบทำละครแบบว่ามีหลายกลุ่มเนี่ยที่มาแย่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามนะครับและไม่รู้ว่าจะ ดึงเรตติ้งให้พุ่งกระฉูดเหมือนเรื่องเจ้าสมิงได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าค่ายโคลิเซียมเนี่ยก่อนที่เราจะได้ดูเรื่องทะเลเดือดนะครับผมเราจะได้ดูเรื่องตะกรุดโทนก่อนเพราะว่าตะกรุดโทนเนี่ยถ่ายทำกันไปน่าจะได้ดูกันประมาณปลายปีนี้นะครับและมีอีกเรื่องนึงนะครับผมที่เปิดพระนางเหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีภาพปก Official มาให้เราดูนะครับนั่นก็คือเรื่องคนเหนือคนนะครับอ่ะคอยติดตามแล้วกันผลงานของค่ายโคลิเซียมนะครับอีกค่ายหนึ่งนะครับผมอีกละครเรื่องนึงที่จะพูดถึงนั่นคือเรื่องหนี้เกียรติยศนะครับผมหนี้เกียรติยศนะครับเป็นละครของค่าย Star Fame นะครับหรือค่ายของพี่ยุ้ยและพี่ธันธนากรนะครับเรื่องนี้เนี่ยได้พระนางที่โคจรมาเจอกันไม่ใช่ครั้งแรกสิต้องบอกว่าเขามาคู่กันครั้งแรกแต่ว่าเขาเคยเจอกันแล้วนะครับผมในเรื่องดวงใจขบถนะครับนั่นก็คือโอ๊ตรัตทีกับแม็กกี้อาภานะครับโอ๊ตรัตทีเนี่ยละครเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับผมเพราะว่านอกเหนือจากเรื่องดวงใจขบถและเดือนตุลาเนี่ยอินทรีแดงเนี่ยโอ๊ตรัตทีเนี่ยก็เล่นด้วยนะครับแล้วก็เรื่องทะเลเดือดเนี่ยเขาก็เล่นเมื่อกี้นี้ส่วนหนี้เกียรติยศเนี่ยก็กระโดดขึ้นมาเป็นพระเอกละครเย็นเลยผมว่าละครเขาเยอะแบบนี้ไม่แน่ใจว่าทางช่องเนี่ยกำลังดันพระเอกคนนี้หรือเปล่านะครับต้องมาลุ้นกันผลงานในอนาคตของเขานะครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องย่อของเรื่องหนี้เกียรติยศกันดีกว่านะครับผมเหตุเพราะพ่อของเขายึดทุกสิ่งของพ่อเธอมาเขาจึงยื่นมือช่วยเหลือเธอที่สูญเสียพ่อและครอบครัวล้มละลายด้วยความดีและความรักที่เขามอบให้เธอจึงยอมใจอ่อนแต่งงานกับเขาแต่แล้วเมื่อความจริงปรากฏความรักจึงแปรเปลี่ยนเป็นแค้นเธอทำทุกอย่างเพื่อฆ่าพ่อของเขาและทำให้เขาเจ็บปวดยิ่งกว่าตายทั้งเป็นโดยเอาชีวิตลูกในท้องมาเป็นเดิมพันเกียรติยศที่เธอทวงคืนกำลังจะมาซึ่งความสูญเสียที่ยากจะหวนคืนนะฮะอ่ะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเหมือนจะเข้มข้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยนั่นก็คือพ่อของพระเอกนะครับผมยึดทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อของตัวนางเอกมาจึงทำให้ตัวพระเอกนะครับผมยื่นมือเพื่อมาช่วยเหลือตัวนางเอกที่สูญเสียพ่อแล้วก็ครอบครัวไปนะครับผมจากการล้มละลายนะฮะและเขาอะตัวพระเอกเนี่ยก็ทำดีแล้วก็มอบความรักให้กับนางเอกแต่วันหนึ่งนะครับเมื่อเขาทั้งสองคนแต่งงานกันและตัวนางเอกเนี่ยรู้ความจริงว่าพ่อของพระเอกนะครับทำลายชีวิตของเธอเธอจึงเปลี่ยนจากความรักเป็นความแค้นทันทีนะครับโดยพยายามที่จะแก้แค้นพ่อของพระเอกนะครับโดยใช้ชีวิตลูกในท้องของเธอเนี่ยเป็นเดิมพันสุดท้ายเนี่ยเกียรติยศที่เธอต้องการทวงคืนนะครับผมมันก็มาซึ่งความสูญเสียที่เธอเนี่ยไม่อาจจะเอามันหวนกลับคืนมาได้นะอ่ะก็เป็นละครมาว่าดราม่าหนึ่งเรื่องนะครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมละครใหม่ของทางช่อง7สีนะครับต้องบอกว่าละครของทางช่อง7เนี่ยเปิดละครปีปีนึงเนี่ยโอ้โหมากมายก่ายกองนะครับปีนึงเนี่ยเอามาแนะนำละครใหม่เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับไม่รวมถึงเปิดปีที่แล้วแต่ว่ายังไม่ on air ณปัจจุบันอีกนะยังมีอีกหลายเรื่องนะครับผมวันนี้เนี่ยผมมาอัปเดตอีก2เรื่องเนาะแล้วก็มีอีกหลายเรื่องนะครับที่มีข่าวว่าวางตัวนักแสดงไว้เยอะแยะมากมายอันนั้นเนี่ยถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาทยอยพูดให้ทุกคนได้ฟังว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับหลังๆเนี่ยผมก็เริ่มทยอยพูดเกี่ยวกับละครใหม่นะครับผมที่ มีภาพปก Official เนี่ยออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันละหลังจากนี้เนี่ยก็รออีกหลายเรื่องเหมือนกันที่เปิดตัวพระนางแต่ยังไม่มีภาพแล้วก็เรื่องย่อนะครับถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวมาอัปเดตกันแล้วกันเนาะโอเคครับวันนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกันนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ